เต็มเบิด
อ่ะดูดูดู
เป็นยังไงยังไงเนี่ยสวยนะ
อ่ะดู
เอาบ่ เสร็จมา
อ่ะจบ
ตีมันเดือด
หนึ่งหนึ่งสาม ลด
หนึ่ง
หนึ่งสาม
โอเคเต็งสามนะรู้เรื่อง อันนี้กี่บาทนี่
สองร้อย
โอเค
ชื่อกูได้
เต็งสองร้อยเลยวะ
สองร้อยครับ
สองร้อยมาใส่
บอกโลก
มาใส่ตุ๊ดเลย สี่ไม่มีต่ำก็เจ๊ง
อ่าโอเคอ่ะเปิด
เปิดครับ
เปิดขยับเข้ามาก็ได้ขยับมาเลย
หมด
ขยับมาเลยเปิดเลย ห้ามพลิกลูกออกพอแล้ว
ห้าหก
หกหกเป่า เป่ากินนะครับ
โอ้โห
ไอเกียกินนะครับ นี่แหละเจ้าของแท้
หกหก สามตัว
เอาดู เขาบอกว่าเขาจะมาแทงให้เจ้าหมดมาดิเจ้าเขาเยอะวันนี้
เอาบ่ เอามาเก็บนี่
หนึ่งหนึ่งสาม
โอเค รู้เรื่อง
ต้องหากำไรที่เรา
ท่านแน่แผนกต่
แน่ ไม่รอดนะตัง
ำอ่ะเปิดถ้าไม่มีคนละ
ฟ้าไปเลยนะ
เนี่ยไปสูงเนี่ยบริสุทธิ์บริสุทธิ์จะสะ
เอี่ยวหก
ตามอยู่แล้ว
ซีเอ็ดอีกแล้
โอ้
ว
ย
ซีเอ Hilo
เห็นตัวนี้มาปุ๊บ
กินนะ
ที่ว่า ว้าว
โอ้โห
กินนะครับ
ออกสิบเอ็ด Hilo ขี้หมา
อ๋อดู
อืม
แหม
อ่า
อ๋อดูดู
ล่อหลอกเราเริ่มต่ำมา
เอา แขนเสื้อแขนเสื้อพับขึ้นในปาก ลงเลยลงเลย
ไม่ยอม ไม่ยอม
อ่ะ
มาสิเด็ด
เอานี่เดี๋ยวแรกให้ หนึ่งเอาไปจับของตัวเองอีก
เอา
ให้เขา
เอา
เดี๋ยวอย่า
ได้ก่อน
ไปก่อนห้าสอง
พึ่งเนี่ยห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ครบไหมล่ะนับก่อน
โอ้
หก
อ้าวใครจะเปิดลุ้นไหม
มาเปิดเลย
เออ
จัดเลย ไปไม่รอดหรอกต่ำอ่ะยังไงก็มีแล้ว
สาม
โอ้โหสองสองสาม
ไปไม่รอดนะว่า
สองสองสามกินหมดนะฝั่งนี้ ฝั่งนี้กินหมดนะ
โดนจะต่ำ
กี่บาทเนี่ย
สองร้อย
สองร้อย ไป
นี่
อ่าดู
เอามือเถอะ
ไม่ไปไหนเหรอ
ลงเลย
ไม่ไปไหน
เขย่าเพราะพลิงเขย่าเพราะจังเลยแลกไหม จะแลกหรือเปล่า แลกหรือเปล่าไม่แลกหรือเปล่ามีแลก
เอามา สิเด็ด
วนไปวนมาแถวนี้
หนึ่ง สองสามสี่
ง่ายๆดิ
ตามด้วยสูงบางหนึ่ง
ห้า
ตาม
ตามดิ
ตามยังยังยังไม่ได้ขึ้นมาขึ้น
ตามมึงทะลุหมู่บ้าน เชื่อบ่
มันได้ขึ้นมาเดี๋ยว รอบมันจะจะสูง นี่แหละ บริเวณนั่นแหละ
โอ้เจนี่
เอา
อืม
ใส่หนักเหมือนกันนะเนี่ย
หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งหนึ่งเต็งสาม เต็งสามร้อย
หนึ่งหนึ่งสามโอเครู้เรื่อง
หนึ่งหนึ่ง
เอา เปิดครับ
อ่าลงไหม
เรียบร้อยแล้ว
ลงแล้วเหรอโอ้เขย่านี้ต่ำก็ได้กินแล้วลูกค้าแบบนี้
อืม
ลูกค้าแบบนี้เขย่านี้โอ้เอี่ยวเอี่ยว
กินเบิดแล้วมัน เศร้า
เอาเอี่ยว
อ่ากินก็ต่ำสาม
เห็นไหม
เดี๋ยว
บอกแล้ว
กินตัวต้น
อยากสิมัน
มันเผาเอี่ยวไงเจ๊ไม่ต้องงงไหม เอ้ามันไม่ใช่ลูกของแล้วมันมันลูก ฝีมือคนฝีมือ
อืมสามสามร้อย
เขย่าฝีมือ สามร้อยหนึ่งสองสาม
นี่นี่นี่
มึงแทงเดียวป่ะ
ไอ้กินกินต่ำ
ไอ้
ใส่ต่ำโหลดเพราะว่าคอย
สามไปร้อยหนึ่งจ่าย
ต่ำ
มั่นใจว่า
สองเอี่ยว
สาม
มันตรงไหนก็ออกต่ำ
กับเต็งต่ำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ว่า
ในนี้ในนี้เท่ากับ
คือหอดซิปลงไปแต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าสิตัวไหนนะแต่ว่า
เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบงค์ห้าร้อยนี่นี่นะ
เอาเอาเอาชัวร์ๆดีกว่า
แบบนี้นะ
เอาชัวร์ต่ำ
เต็งสาม
ผมผมแลกให้นะผมเดี๋ยวจะได้ไม่งงนี่นี่ผมเอาแบงค์ห้าร้อยมานะ
โอเค โอเค เออกินต่ำสามไป
กินตัวนี้นะ
อ่
แล้วก็
จ่ายห้า
า
อันนี้จ่าย
ร้อย
นี่
ตัวนี้ไปนะจ่ายตัวนี้ไป
ตังกินเบียร์แล้วเว้ย
อันนี้อันนี้สามร้อยนะ
กินเบียร์เมาน้ำแดง
เออ
สามร้อยนะหนึ่ง อันนี้นะก่อน สามร้อย นี่
สองสามโอเค
เอานี่ไป ตามแผนมันจะไม่ได้งง โห ออกเป๋าก็เสียเต็ง ต้องหนีแล้ว <laughs> ลูกค้าชอบต่ำต้องหนีละ
หนีไม่พ้นแล้ว
เอา <laughs> พ่อพิง
เนี่ยน้ำเลย
เออดึงลง
เออครับ
อ่าลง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  ลงลง เกียดเยอะ
เต็งหก
โอ้
โอ้โห
เอาไปได้ไหมเนี่ยเอาไปได้ไหมเนี่ย เขาสองหมื่น
เกิดบ่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้
ดึงขาไปทางไหน
ได้ได้
ได้บ่
ได้
อืม
ของใครเนี่ย
เดี๋ยวนี้ต๊ดสี่ร้อยนะ
หืม
ต๊ดเตหกสูงสี่ร้อยเต็งพันหนึ่ง
อืม โอเครู้เรื่อง อืม อ่ะเร็วลงมา
เจ๊
เจ๊ลงไหม
เอาอย่างดูสวน มาจะเอาขาขากูตานี่
อืม
นี่แรกนี่ก็ได้นี่
แดกมา
อ่า
ถึงไหม
อืม
อ่ามีอยู่
นี่เอาแรกก่อน
โอ้ไม่ถึง
ตามหรือสูงบ่
ไม่ถึงบอกมาเลย
ต่ำต่ำ
เนี่ยนับเอาหน่อยนับนับนับ
ตามบ่
อืมต่ำมันยังยังอยู่นะ
นับนับออกก็ได้
เดี๋ยวนี่ไง
ยัง
เออนั่นนั่น
อืม
มันยังใจ
สี่ร้อย
จะมือเพิ่มมาอีกร้อยหนึ่งเพิ่มมาอีกให้เขาร้อยหนึ่งเออ
มากมากมันอยู่มันยังอะไร
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวของผมในนี้ร้อยหนึ่งนะ
อ่าอันนี้ไม่สี่ร้อยโอเค
สามกับสี่เป็นเจ็ด
ของผมในนี้ร้อยนะ
เจ็ดกับสองเป็นเก้าหรือว่าเจ็ด
อ่า
อืม
เดี๋ยวจะจ่ายของตัวเองอีกงงอีก
อ่ามีแค่สี่ร้อยไปห้าร้อยนะ
อืมเอาแล้วจัดหนักเลย
อืม สี่สองสองตามอ่ะไปเลย
นี
อ๋อ
่
มันต้องถือแล้วไง
อันนี้สองต่ำใช่ไหมเนี่ย
ให้ลูกไปห้องนะ
ขอยักหน่อยเว้ยเอา อันนี้จะมือเอาขึ้นไปเลยใบห้าร้อยเต็ม
เออเอาเนี่ยเท่ากับเต็มนี่ของผมเนี่ยขึ้นมาเนี่ย
อ๋อเอาเปิดครับเปิด
เอาเปิด
ยักษ์สองต่ำนะร้อยหนึ่ง
บอกว่าหนีสูงมาสูงเฉยเลย ออกต่ำเหมือนเดิมหมดเลย
จำมาแล้ว
เห็นไหมผมบอกแล้ว
เนี่ยนี่โดนสองต่ำ
โอ้โห
ผมบอกแล้ว
ไม่เป็นไรโดนเต็งหกอยู่
กินนะเนี่ย
อืม มันยังวนมาตามอยู่
กิน กิน กิน
โอ้หกสองหกสอง
เก้าแต้ม
เดี๋ยวนะ
เอี่ยว
นี่ไป
ตามสองร้อย
สองร้อยจิบจิบ
เอาแรกหน่อยก็ได้จมือ
นี่
บ่
อ่ะไป
นี่
เอาแรกหน่อยจมือ แรกพัน
เดี๋ยวนะ
ฮ่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ต้องโทรศัพท์ไปลูก
อันนี้นะ
ต้องโทรศัพท์ไป
อันนี้สองต่ำใครครับ
เก้า